เจมส์-ครูก้อยสายเปย์ตัวจริงรับขวัญหลานน้องเอเรนลูกชายแนนนี่ ขึ้นแท่นแม่ลูกหนึ่งเต็มตัวแล้วจ้าสำหรับนักร้องสาวสุดเซ็กซี่แนนนี่เกิร์ลลี่เบอรี่หรือ แนนนี่ภัทรนันท์ดีรัศมีที่ล่าสุดเพิ่งคลอดลูกคนแรกแล้วเมื่อวันที่ 28 มิถุนายน 65 ที่ผ่านมา ตั้งชื่อน้องเอเรนท่ามกลางเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับร่วมแสดงความยินดีจำนวนมาก ล่าสุดเจมส์เรืองศักดิ์และภรรยาครูก้อยนัชชา ได้ไปเยี่ยมสาวแนนนี่ถึงเตียงคนไข้และเยี่ยมหลานเอเรนพร้อมของรับขวัญหลานเป็นทอง สมกับตำแหน่งครอบครัวสายเปย์โดยครูก้อยโพสต์ภาพน่ารักๆผ่านอินสตาแกรมณัชชาลอยุศักดิ์ พร้อมข้อความบอกว่าเยี่ยมคลอดรับขวัญหลานน้องเอเรนลูกชายของคุณแม่แนนนี่เกิร์ลลี่เบอรี่ คลอดแล้วจ้ายินดีกับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ด้วยนะคะแนนนี่ ทางทีมงาน SBB Daily ขอแสดงความยินดีกับคุณแม่แนนนี่อีกครั้งนะคะ